สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้จักกับการวิเคราะห์ด้วยโมเดล PEST กันนะคะ
การวิเคราะห์ PEST Model สำหรับธุรกิจ MK PEST Model เมื่อนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจ MK ซึ่งเป็นธุรกิจอาหาร เราสามารถวิเคราะห์ได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการเมือง นโยบายภาครัฐ กฎระเบียบเกี่ยวกับอาหารและสุขอนามัย การกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว ภาษีอากรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอาหาร ความมั่นคงทางการเมือง สถานการณ์ทางการเมืองที่อาจส่งผลต่อกำลังซื้อของผู้บริโภค นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม กฎระเบียบเกี่ยวกับการจัดการขยะและของเสีย การใช้พลังงานอย่างยั่งยืน สอง ด้านเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ ส่งผลต่อต้นทุนวัตถุดิบและกำลังซื้อของผู้บริโภค อัตราแลกเปลี่ยน หาก MK มีสาขาในต่างประเทศ อัตราแลกเปลี่ยนจะส่งผลต่อผลกำไร อัตราดอกเบี้ย ส่งผลต่อต้นทุนทางการเงินของธุรกิจ รายได้เฉลี่ยของประชากร กำลังซื้อของผู้บริโภค ภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นหรือขาลง
สาม ด้านสังคม ไลฟ์สไตล์ ความนิยมในการทานอาหารนอกบ้าน ความใส่ใจสุขภาพ ความต้องการอาหารหลากหลาย วัฒนธรรมการกิน อาหารไทยได้รับความนิยมมากขึ้นในระดับสากล ประชากร ขนาดและโครงสร้างประชากร การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค ความตระหนักและด้านสิ่งแวดล้อม ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สี่ ด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีในการผลิตอาหาร การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปรุงอาหาร การควบคุมคุณภาพ เทคโนโลยีในการจัดการธุรกิจ ระบบ พี โอ เอส การตลาดออนไลน์ การจัดสรรคลังสินค้า เทคโนโลยีการสื่อสาร การใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารกับลูกค้า การทำการตลาดออนไลน์
ตัวอย่างผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับธุรกิจ MK ด้านการเมือง หากรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว จะส่งผลดีต่อธุรกิจ MK ที่มีสาขาในแหล่งท่องเที่ยว ด้านเศรษฐกิจ หากอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบของ MK จะเพิ่มขึ้น และอาจส่งผลให้ต้องปรับราคาอาหารสูงขึ้น ด้านสังคม หากผู้บริโภคหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น MK อาจต้องปรับเมนูให้มีตัวเลือกอาหารสุขภาพมากขึ้น ด้านเทคโนโลยี การใช้ระบบ พี โอ เอส ช่วยให้ MK สามารถบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
วางแผนกลยุทธ์เพื่อรับมือกับความท้าทายและใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีอยู่ ระบุโอกาสทางธุรกิจ เช่น การเปิดสาขาใหม่ในต่างประเทศ การพัฒนาเมนูอาหารใหม่ๆ คาดการณ์แนวโน้มในอนาคต เช่น การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค การแข่งขันในตลาด สรุป ผลลัพธ์ที่ได้จะขึ้นอยู่กับข้อมูลและการตีความของแต่ละบุคคล หากต้องมีการวิเคราะห์ที่ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น ควรพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วย
สมาชิกกลุ่ม นางสาวชนัญธิดา เซนชัย รหัส หนึ่งศูนย์ นางสาวยี่ ต้นพานิช รหัส หนึ่งสี่ นางสาวปิยณัฐ บุสำโรง รหัส สองสาม นางสาวนิลวดี เขียวคง รหัส สามหนึ่ง